พรุ่งนี้ฮะเราลุยกันต่อสนามที่ สี่ ครับ กับ Carabao เซเว่น a s i Cup สองพันยี่สิบห้า นะฮะก็คือแข่งกันพรุ่งนี้นี่เองวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ
ครับ
มาสู้ครับกับการอ่านชื่อทีมนะฮะ โปรแกรมรอบ สิบหก ทีมครับ สนามที่ หนึ่ง นะฮะภูแพงฟาร์มนะครับ X เจละเอียดนะครับ พบกับทีม หนึ่ง ราชา X in the Base นะครับ ซึ่งคู่แรกเตะเวลาบ่ายโมงนะครับ สิบสามนาฬิกานั่นเองนะครับ ไปต่อที่คู่ที่ สอง ครับ ทีมมาดามตุ๊กสกลนครนะครับ พบกับจักรพัฒน์ X ซิปบาร์นะครับ ซึ่งเตะเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ถัดไปครับคู่ที่ สาม ครับ บ้านนอกคาเฟ่ครับ พบลอไลฟ์นะครับ ซึ่งเตะเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับ ถัดมาครับ ทีมวัฒนศิลป์รีเทลลิ่งนะครับ X คลินิกหมอนเรศนะครับ พบกับทีมอีสานมหานคร เอฟ ซี นะครับ เตะเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ อันนี้สนามแรกนะฮะ
ครับ
สนามที่สองนะครับ เป็นทีมน้องนิรินทร์ขอนแก่นนะครับ พบประ พบเทพประสิทธิ์นะครับ ซึ่งเตะเวลาบ่ายโมง คู่ที่สองครับ โชคราชัน X เทพวัฒนาครับ พบทีมมีลา เอฟ ที นะครับ เตะเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะฮะก็คือบ่ายโมงสี่สิบห้านั่นเองนะครับ คู่ที่สามครับ ทีมวัยรุ่นชอบเสี่ยงนะฮะ X เด็กบ้านเสื้อบอลนะครับ พบกับทีมศิริลักษณ์มวยไทยยิมครับ X น้องยูฟ่านะครับ เตะเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือก็คือบ่ายสองครึ่งนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับ ทีมลานแก่นตระกูลนะครับ X Offside Design ครับ พบกับทีม Compass X พี บี Design อุดรนะฮะ ซึ่งเตะเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ โอเค นี่คือรอบ สิบหก ทีมนะฮะ และรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ สนามที่ หนึ่ง และ สอง นะฮะ คู่แรกจะเตะเวลา สี่โมงตรงนะครับ ก็คือ สิบหกนาฬิกา แล้วก็คู่ที่ สอง เตะตอน สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ แล้วก็รอบรองชนะเลิศนะครับ สนามที่ทั้ง หนึ่ง และ สอง เลยครับ เตะตอน ห้าโมงครึ่งนะฮะ และรอบชิงชนะเลิศนะครับ จะเตะกัน สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ ก็คืออยากเชิญชวนเนาะชาวอุดรไปดูกันได้ครับ หรือว่าถ้าไปไม่ได้นะฮะ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางเพจ Facebook นะครับ Carabao สปอร์ตนะฮะ และรับชมเพิ่มเติมในรอบชิงชนะเลิศครับ ได้ทางเพจ Facebook และ YouTube Thairathsport ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ย้ำกันอีกทีนะฮะ ใครอยากไปเชียร์ติดขอบสนามพร้อมเครื่องดื่ม Carabao เย็นๆ ห้ารสชาติครับ ไปกันได้เลยนะฮะ ที่สนาม King Arena จังหวัดอุดรธานีนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆ เพราะว่าสนามนี้ครับ มีครบนะฮะ สนามใหม่เอี่ยมมาตรฐานดี นักเตะมาแล้วต้องชอบแน่นอน เขาบอกว่าเดินทางมาเนี่ยง่ายมากๆ ติดถนนใหญ่
อืม
คือเรียกว่าขับไปปุ๊บเจอเลยนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางสบายไม่ต้องวนให้เสียเวลาเขาแล้วเขาบอกเลยครับว่าถ้ามาถึงก่อนเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่นั่งรอ เพราะว่ามีคาเฟ่อยู่บริเวณที่หน้าสนามด้วย
ครับ
ก็คือไปกันได้เลยนะครับพรุ่งนี้ที่อุดรครับ